ลืมเอาไป เพิ่นเห็นเพิ่นหาอยู่ สงสัยเพิ่นหาบ่เห็น เพิ่นเอาไว้อยู่หลังตู้เย็นนะครับ มื้อนี้แอดสิได้จุดขอปู่นะครับ ขอให้ออกวันนี้เลยนะครับ โอ้ ไหลแฮงอยู่เด้อพวกนี้
แฮง
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผม มื้อนี้แอดมีแนวทางประจำวันของแอดก้านะครับ หรือว่าก้าพารวย แล้วก็ของแอดใหม่ แอดใหม่กระซิบมาบอกแล้วว่าจะซื้อเองงวดนี้นะครับ เป็นตัวใด เดี๋ยวรอลุ้นรอรับชมนำกัน ได้ยินข่าวว่าปู่มาบอกให้ซื้อตัวเก่าตัวเดิมนะครับผม เป็นตัวใดแล้วรอลุ้นนำกันนะครับผม ไปครับผม ไปเบิ่งนำกัน ตอนนี้ช่างเพิ่นเฮ็ดอีหยังนะครับผม มื้อวานนี้เพิ่นขุด มื้อนี้เพิ่นก็ได้สาน้ำ สงสัยฝนตกแฮงนะครับผม โอ้ โอ้ สาจังใด สาบ่หมดจักเทื่อเพิ่นว่า แฮงสาแฮงออกแฮง
ฮะ
แฮงสาแฮงออกหลายอยู่ติพ่อ ป๊าด ไหลพุ้นนะ น้ำใสบ่พ่อ
ใส
มันออกมาใหม่ใสอยู่เด้อ โอ้ พุ้นน่ะ ฮอยมันออกมา น้ำซึม ฮอยมันซึมลง สาดอยู่นี่จักยกแล้วพ่อ
โอ้ หลายยกแล้ว
แต่เช้าๆ เลยเดียว
เออ ไปกินก่อนแล้วก็มา
โอ้ เพิ่นก็บ่ยอมแพ้เลย เพิ่นก็ยังไหลลงอีก พุดๆๆ ออก โอ้ ไหลแฮงอยู่เด้อพวกนี้
แฮงแล้ว
พุ้นน่ะ น้ำไหล นะครับผม แอดสิพาไปจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภของปู่ดำแสนสิริจันทรานะครับผม ลุ้นด้วยกันว่าวันนี้จะได้ตัวไหนนะครับผม ก็เป็นคือฝันเลยนะครับ เหมือนแอดฝันเลยนะครับ คือฝันว่าไอ้ดินมันทรุด ดินทรุดอยู่ข้างถ้ำปู่ ทรุดอีหลีนะครับ มามื้อนี้ทรุดลงบักอย่างคักเลยนะครับผม เดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าเลขธูปเสี่ยงทายจะได้ตัวไหนนะครับผม ครับผม ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับผม ไวเหมือนโกหกนะครับ ตัดคลิปมาให้นะครับ ล่าสุดไปเจอธูปเสี่ยงทายของน้องกระดิ่งเงินนะครับ กระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะครับผม เนี่ย มีคาถาด้วย สงสัยแอดใหม่เฮ็ดเหี่ย แอดใหม่ลืมเอาไปนะครับ แอดใหม่ลืมเอาไป เพิ่นเห็นเพิ่นหาอยู่ สงสัยเพิ่นหาบ่เห็น เพิ่นเอาไว้อยู่หลังตู้เย็นนะครับ มื้อนี้แอดสิได้จุดขอปู่นะครับ ขอให้ออกวันนี้เลยนะครับ วันที่ 11 กันยายน 2567 ว่ามื้อนี้น้องกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะ เพิ่นบ่จับตัวเลขขึ้นมานะครับ น้องกระดิ่งเงินกระดิ่งทองไม่จับตัวเลขขึ้นมา แต่บังเอิญกลับมาบ้านมาเห็นเลขธูปของเพิ่นอยู่หลังตู้เย็นนะครับ ลุ้นด้วยกันว่าเป็นตัวไหน ขออนุญาตไปจุดก่อนนะครับผม นะครับผม ก่อนที่รอเลขธูปเสี่ยงทายนะครับ เรามาดูของแอดก้า ของพ่อลึกลับก่อนนะครับ มื้อนี้พ่อลึกลับบ่ได้ส่งมาให้นะครับผม โทรไปแล้วนะครับ สงสัยทางพุ้นฝนตกหนักนะครับ ไม่เปิดเครื่องนะครับผม ก็เอฟซีท่านใดที่มักชอบก็เอาตัวนี้ไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ สำหรับวันที่ 11 กันยายน 2567 นะครับผม ยังสิมา 61 อีกอยู่ 67 นะครับผม สำหรับของพ่อลึกลับนะครับ ของพ่อลึกลับนะครับ วันที่ 11 กันยานะครับ ตำลาวนะครับ 048 นะครับ ชุดเดียว 048 04 08 48 นะครับ สำหรับแนวทางของพ่อลึกลับนะครับผม ต่อไปของแอดก้านะครับ ตำลาวนะครับ ประจำวัน เดี๋ยวรอเลขธูปปู่นะครับ หรือว่าเลขธูปกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะครับ ซื้อมาก่อนวันที่ 1 นะครับ 1 กันยา หาบ่เห็นนะครับ หาไม่เจอเลยไม่ได้จุดนะครับ เพิ่งเห็นมื้อนี้นะครับ <laughs> นะครับ อ่ะ ต่อไปของแอดก้านะครับ ของแอดก้านะครับ ตำลาวนะครับ 2159 นะครับ 2159 นะครับ 3 ตัว 215 159 นะครับ 15 19 59 25 และ 29 เป็นตัวเด่นนะครับ อันนี้เอามาให้ FC พิจารณานะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม สำหรับของแอดใหม่ เดี๋ยวเขียนได้นี่เลยนะครับผม เขียนด้วยกันเลย แฮชแท็กแอดใหม่เลยนะครับ เพราะว่าเลขธูปนี่เป็นธูปกระดิ่งเงินกระดิ่งทองของแอดใหม่ ใครจะไปตำลาวก็ไปได้นะครับผม ใครจะไปตำลาวก็ไปได้ เดี๋ยวรอเลขธูป เพราะว่าเลขธูปอันนี้คือวันนี้น้องกระดิ่งเงินเพิ่นบ่จับเลข ไม่เอาเลขขึ้นมาให้นะครับ แต่แอดใหม่นะ แอดใหม่ว่าจะซื้อ แอดใหม่ว่าจะซื้อ 046 ปู่บอกให้ซื้อโตเก่านะครับผมนะ อันนี้ของแอดใหม่นะครับเด้อ อันนี้เอามาแบ่งปันนะครับ ใครชอบก็จัดได้เลยนะครับ หรือว่า FC จะเอาชุดของวันจันทร์นะครับ ก็จะมี 44 นะครับผม แต่เพิ่นว่าได้ตัวนี้แหละนะครับ ได้ตัวนี้แหละนะครับ แอดใหม่ว่าจะซื้อเองนะครับผม แอดก็เลยเอามาฝาก FC ที่ FC ท่านใดที่ติดตามแนวทางของแอดใหม่นะครับ แอดก็เอามาฝากนะครับเนาะ แต่เพิ่นตั้งใจว่าสิซื้อเองในงวดนี้นะครับ เพิ่นว่า อู้ บอกไปแล้วมันก็บางงวดก็เข้า บางงวดก็หลุด แล้วก็คุณแม่จากต่างประเทศนี่ซื้อถวายปู่นะครับ แต่ละงวดนี่ก็เยอะมากนะครับ แอดใหม่ก็เลย โอ้ อยากให้ปู่มาบอกคักๆ ก่อนค่อยสิลงคลิปนะครับผม เอา เดี๋ยวรอเลขธูป เดี๋ยวแอดจะพาไปดูเลขธูปนะครับ ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับผม นะครับผม สำหรับเลขธูปนะครับ ธูปเสี่ยงทายนะครับ ได้ 986 นะครับผม 986 เป็นแนวทางประจำวันนะครับ เป็นแนวทางวันที่ 11 กันยายน 2567 นะครับผม ชอบจัดขัดผ่านนะครับเด้อ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม ไป เดี๋ยวแอดจะพาไปจด 986 นะครับ ถ้าตัดออกสองตัวก็จะมี 98 86 96 นะครับผม ไปเขียนดูนะครับ ลุ้นด้วยกันนะครับ มีตัวไหนมั่งนะครับผม 986 เมื่อกี้แอดใหม่โทรมานะครับ บอกให้ซื้อให้แน่นะครับ 986 นะครับ ตัดออกมามี 98 96 86 นะครับ แอดใหม่บอกว่าถ้าจะเอาสี่ตัวนะครับ ถ้าจะเอาสี่ตัวให้เอาตัวนี้นะครับ ของแอดใหม่นะครับเด้อ นี่ 8046 นี่นะครับ FC ท่านไหนจะเอาสี่ตัวของแอดใหม่ก็เอาที่ 8046 นะครับผม อันนี้ตัวเพิ่นชอบซื่อๆ แต่ปู่มาบอกให้ซื้อตัวเก่านะครับ ตัวเก่าของแอดใหม่ก็วันนั้นได้ 046 นะครับ ตัวเก่าคือชุดนี้นะครับ FC ชอบก็เอาไปพิจารณาดูได้นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ไม่แน่นะครับผม อาจจะได้สี่ตัวตรงก็ได้นะครับ ไม่แน่นะครับ เป็นแนวทางนะครับ ทุกอย่างมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดนะครับผม สำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ